สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวอึ่งเช่นเคยครับมื้อนี้ได้เมนูครับ ต้มยำปลานิลตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องกินแซ่บๆนะครับ ซดน้ำมันฮ้อนนี่มีแฮงท้องยาวยิวเลยครับพี่น้อง ถือว่าเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับ กินกับข้าวก็ได้นะครับ กับแกล้มก็ดีนะครับ กับข้าวสวยฮ้อนนี่แซ่บขนาดนะพี่น้อง ต้มยำปลานิลใส่เห็ดฟางนะครับ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆนะครับ พี่น้อง แซ่บขนาดครับ มีพี่น้องผู้ใดนะครับ มักบ่ครับเมนูนี้ครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมักขนาดครับ ก่อนอื่นเราก็เอาปลาครับ มาคั่วเกล็ดออกแล้วมาสับเป็นท่อนจังซี่นะครับ แล้วก็ล้างด้วยเกลือนะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดดีๆเลยครับ ให้คราบคาวคราบเมือกมันออกนะครับ มันจังค่อยบ่ได้คาว ส่วนเห็ดฟางอ่ะเอาปาด ฮากมันออกนะครับแล้วมาฝานเครื่องจังซี่ครับ ส่วนเครื่องต้มยำนะพี่น้องก็สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะขามเปียกรากผักชีนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะพี่น้อง แล้วก็พริกนี่ผมสิตำพอหยาบๆนะครับ ตำใส่กระเทียมเลยครับพี่น้อง ก่อนอื่นเอามาข้างหม้อครับ เทน้ำลงป้ายเลยนะครับ เอาจากประมาณ ครึ่งหม้อพอดีพี่น้องเพราะปลานี้มันตัวใหญ่เนาะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆนี่ใส่ประมาณนี้พอดีครับครึ่งหม้อพอดีเลย นะครับ หลังจากนั้นพี่น้องผมก็ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือเขาก็ใส่อยู่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องต้มยำครับพี่น้อง เอาลงไปเลยครับ บ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ พริก นะครับตำพอหยาบๆครับพี่น้องเอาลงไปเลย กับมะขามเปียกเทลงไปเลยพี่น้อง นะครับคันผสมเขาจะเติมเพิ่มนะครับ ส่วนมะขามเปียก ส่วนมะเขือเทศก็เอาเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังครับรอเอาพุ่นละครับปลาสุกจึงค่อยเอาลงนะครับ แล้วจะปรุงรสต่อด้วยครับ ผงชูรสสองช้อนชานะครับ น้ำปลาพอประมาณครับผม แล้วก็รสดีครับผมใส่ลงไปเลยครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มความนัวความแซ่บเข้าไปอีกพี่น้อง ตามด้วยพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ให้ละลายเลยพี่น้องนี่เพิ่มสีสัน เพิ่มความหอมพร้อมครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางครับ ใส่ลงไปเบิดเลยครับหนึ่งจานครับผม เต็มหม้อแล้วครับ เห็ดฟางเด้อพี่น้องมันเป็นลูกชิ้น <laughs> นะครับต้มให้สุกจักหน่อยครับพี่น้อง หลังจากนั้นครับเราก็ใส่ปลาที่เราเตรียมไว้ครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยคั่วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปเลยหม้อเราเดือดครับ เพราะว่าคันเราใส่ตอนหม้อบ่เดือดมันจะเกิดความคาวขึ้นมานะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆครับ พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆนี่ครับ เห็นบ่สุดยอดอีหลีพี่น้องรอหม้อเดือดครับพี่น้องปิดฝานะครับ ปล่อยให้มันเดือดจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็มาตักน้ำคาวมันออกครับ ที่ขึ้นเป็นฟอง หน้าหม้อนี่ครับบนหม้อนี่ครับเราก็ตักออกนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้คาวนะครับเราก็ตักออกนะครับลดความคาวลงไปอีกนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับมะเขือเทศ ซอยเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับเอาตามลงไปพี่น้องบ่ต้องคนเด้อคุเละคุเละแค่นั้นล่ะให้มันออกเปื่อยจักหน่อยยังค่อยแซ่บนะพี่น้อง ซดกับน้ำ กับสมุนไพรเนี่ยสุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้หม้อเดือดครับ นี่ครับหน้าตาเป็นได หอมห่วยๆแล้วครับพี่น้องน่ากินแล้ว ตอนนี้ปลาก็สุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ลองซิมเบิ่งแซ่บบ่ แซ่บแล้วก็ เบ้ยหอมสมสมสมหวานๆพอแซ่บแล้วเราก็เอานี่ลงไปเลยครับ ต้นหอมซอยผักชีซอยนะครับเอาลงไปเลยพี่น้อง เพิ่มสีสันเพิ่มความหอมแล้วก็ ดับกลิ่นคาวของปลานำครับ แซ่บอีหลีถ้ามีใบกะเพราใส่ด้วยอร่อยมากเลยพี่น้องหอมคักก็นี่ครับมีพี่น้องคนใดคือใส่บ่นะครับใบกะเพรานี่ครับผม แซ่บคือกันนะครับแซ่บขนาดเลยครับ หลายๆคนก็อาจจะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับนี่ปลาเปื่อยเรียบร้อยสุกเรียบร้อยแล้วครับบ่ต้องห่วงเลยนะครับ กำลังพอดีเลยครับพี่น้อง กระตุ้นให้มะเขือเทศมันเปื่อยจักหน่อยครับ เมนูนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับต้มยำปลานิลนะครับ โดนๆให้กินเที่ยก็แซ่บเด้อครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องแล้วกันครับ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับคันมักนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ต้มยำปลานิลครับเฮ็ดเองกินเองครับแซ่บขนาดพี่น้องไปกินหม้องเฮ็ดงานคือเก่าครับ งบมีเท่าใดก็เฮ็ดตามงบล่ะครับพี่น้อง เฮาบ่มีกำลังไปสู้เหมือนช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะสะสมไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับสักวันเราต้องปังนะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปนี้หรือว่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่อ่าคอยให้คอยให้กำลังใจนะครับในช่องพ่อน้องเบสครับ กับบ่าวอึ่งนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำ ไปกินข้าวกันครับไปเฮ็ดงานคือเก่านะครับพี่น้อง สู้ๆไปนำกันครับ มาเด้อครับกินข้าวครับ